สำหรับเราที่เป็นแม่อย่างเงี้ยเราทำทุกอย่างให้ลูกได้ จนหมดลมหายใจอยู่แล้วเราไม่มีการแบบว่าจะหยุดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ยินที่ทิกเกอร์พูดก็รู้สึกโอ้รู้สึกแบบ
อืม
มันรู้สึก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือดีใจที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขารักใช่ไหมคะก็ เหมือนตอนที่กี้อายุเท่าทิกเกอร์ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกแบบอุ่นใจว่าเออเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หมดห่วงแล้วเรื่องตรงนี้แล้วเขาสามารถที่จะแบบบอกด้วยความมั่นใจและภูมิใจว่าดูแลหม่ามี้ได้แล้วนะก็เลยรู้สึกแบบว้าวก็โอ้ก็โล่งใจด้วยซึ้งด้วย
อ๋อ อ๋อ yeah yeah yeah
เขาก็สามารถจะเสียตังค์การดูแล ตอนที่เขา
<laughs>
อะไรนะคะไม่ได้
เออ
<laughs> อะไรนะ
ยังไม่ต้องอะไรนะครับ <laughs> ช่วยช่วยช่วยกันช่วยกัน
ช่วยช่วยกันดีกว่าช่วยช่วยกันดีกว่ามามียังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เย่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 ช่วยกันช่วยกันครับ
ค่ะ